สวัสดีครับอยู่กูซัมทีวีวันนี้จะมาสรุปในเรื่องของเกมฮานาโกะหรือว่าผีนักเรียนสาวในห้องน้ำสยองนะครับในเรื่องจะเล่าถึงเด็กนักเรียน 3 คนเข้าไปลองพิธีกรรมล่าท้าผีในการเชิญดวงวิญญาณฮานาโกะซึ่งวิญญาณของนักเรียนที่เสียชีวิตในห้องน้ำของโรงเรียนในช่วงเวลากลางดึกครับเราจะได้รับบทเป็นหนึ่งในนักเรียนที่เข้าไปร่วมทีล่าท้าผีครับ โดยจะมีเพื่อนเราอย่างเอริกับยูเมะเข้าไปร่วมพิธีกรรมที่ห้องน้ำด้วย ซึ่งพอเปิดเรื่องมาเนี่ยเราจะเข้าไปทำพิธีกรรมในการเรียกผีฮานาโกะที่อยู่ในห้องน้ำตอนกลางคืนออกมาครับ โดยพิธีกรรมก็คือต้องทำการหมุนหน้าตัวเองที่หน้าห้องน้ำของฮานาโกะ3รอบครับ พร้อมกับเคาะประตูแล้วก็เรียกฮานาโกะออกมาครับ ทำให้จังหวะนั้นเอริกับยูเมะก็ตกใจมากครับ ที่อยู่ดีฮานาโกะก็ปรากฏตัวมาจากชักโครกครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าทุกคนจะหายไปนั่นเอง พอตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเราจะได้ยินเสียงกรีดร้องของเอริครับ ซึ่งเราเดินผ่านมาก็จะพบกับยูเมะครับที่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่อยู่ที่สระน้ำครับเราได้ไขประตูสระน้ำครับ แล้วก็ได้พบว่ามันมีสาวตาสีแดงที่ปรากฏตัวออกมาครับ ซึ่งบอกว่าเหล่าผีของฮานาโกะนั้นได้ปรากฏตัวออกมาแล้วครับ ซึ่งเหมือนกับจะเป็นโยไคที่จะคอยมาขัดขวางเราให้ ไม่สามารถไปทำภารกิจอะไรอื่นๆได้เลยครับ ซึ่งเราก็จะได้ใช้ไฟฉายในการสาดส่องให้เจ้าพวกโยไคหรือว่าผีเนี่ยอ่อนแอลงนะครับ โดยจะต้องหาวิธีเอาตัวรอดจากพวกมันด้วยครับจากนั้นเราจะไปหยิบแบตเตอรี่แล้วก็กุญแจห้องไฟฟ้ามาครับ ในระหว่างทางเราก็จะเผชิญหน้ากับปีศาจร้อยตาโดโดเมกิครับ ซึ่งเป็นโยไคที่จะเข้ามาขัดขวางเรานะครับ โดยเราสามารถใช้ไฟฉายในการสาดส่องให้มันหยุดได้ แล้วก็หยิบกุญแจของห้องชั้นเรียนชั้นที่1มาครับ แล้วก็ได้เข้าไปเผชิญหน้ากับห้องที่เป็นห้องเปิดสวิตช์ไฟครับ ซึ่งหลังจากที่ไฟพลังงานกลับมาครั้งหนึ่ง เราจะหยิบถังดับเพลิงมาทำการต่อสู้กับเจ้าผีร้อยตาอย่างโดโดเมกิครับ ซึ่งก็จะต้องใช้เจ้าตัวถังดับเพลิงนะครับในการสาดไฟใส่มันนะครับ แล้วก็สาดน้ำใส่มันด้วยจนมันก็ได้ตายไป จากนั้นเนี่ยเจ้าตัวผีจะหายไปครับ แล้วก็จะได้เทียนพิธีกรรมของฮานาโกะมาแทนครับ จากนั้นเราจะไปหยิบสเปรย์เพื่อที่จะเข้าไปต่อสู้กับโยไคตัวที่2ครับที่อยู่ที่โรงยิมครับ ซึ่งเป็นผีหน้ายักษ์แมงมุมนะครับที่เรียกกันว่าจูโรกุโมซึ่งเหมือนกับจะเป็นโยไคที่จะคอยมาขัดขวางเราอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เราเนี่ยได้ใช้ไฟที่อยู่ทั่วโรงยิมนะครับในการเปิดให้แสงสว่าง ไปทั่วตรงบริเวณรังไหมของมันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะถูกจัดการไปครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมอบเจ้าตัวเทียนพิธีกรรมของฮานาโกะกับเรานะครับ จากนั้นเราจะลงมาเจอกับยูเมะนะครับที่นั่งหลบอยู่ซึ่งเธอเสียใจแล้วก็สารภาพความจริงว่าจริงๆแล้วเอริเนี่ยถูกจับตัวไปนะครับ เพราะว่าฮานาโกะเนี่ยต้องการจับตัวเธอไป ซึ่งจริงๆแล้วยูเมะเนี่ยอิจฉาเอริมาตั้งนานแล้วครับซึ่งเป็นเพื่อนที่สนิทกันก็จริงแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเอริเนี่ยเป็นที่น่าหลงไหลสำหรับทุกคนนะครับในขณะที่ยูเมะเนี่ยไม่มีใครสนใจเธอเลยครับทำให้เกิดเป็นความอิจฉาขึ้นมาครับแล้วก็พิธีกรรมที่เรียกฮานาโกะมาเนี่ยมันเป็นการที่ยูเมะเนี่ยวางแผนที่จะให้เอริเนี่ยโดนทำร้ายตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับและนั่นคือเหตุผลที่ฮานาโกะเนี่ยได้ปรากฏตัวออกมาเพื่อที่จะจัดการเอรินะครับซึ่งยูเมะก็ขอโทษกับเรานะครับจากนั้นเนี่ยเราจะเดินทางต่อมาไขปริศนาและก็ได้พบกับเจ้าหญิงสาวชุดดำที่มีตาสีแดงอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งครั้งนี้เธอบอกว่าจะมีโยไคอีกตัวหนึ่งที่ขัดขวางเราอยู่นะครับและตอนนี้ดูเหมือนว่าฮานาโกะเนี่ยจะสามารถจัดการเราได้แล้วนะครับถ้าไม่รีบไปจัดการเธอนั่นเองจากนั้นเราจะได้เผชิญหน้ากับเจ้าผีนักเรียนหัวขาดที่มีชื่อว่าคูนิบาชินะครับซึ่งเธอเนี่ยก็เหมือนจะใช้ความสามารถในการพรางตัวได้ด้วยครับที่จะไปอยู่ตามหุ่นไม้ตามพื้นที่ครับ โดยเราได้หยิบดอกไม้ไปวางไว้บนเก้าอี้ครับเพื่อเปิดเส้นทางต่อมาแล้วก็ได้รู้ว่าเจ้าตัวนักเรียนผีหัวขาดเนี่ยมันอยู่ที่ไหนครับซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเผชิญหน้ากับเธอนะครับที่เป็นพื้นที่ที่มีหุ่นตุ๊กตาต้องสาปอยู่กันอยู่3ตัวครับซึ่งเราได้หยิบยันมาทำการปลดผนึกทำให้เราสามารถต่อสู้กับเจ้าตัวผีหัวขาดอย่างคูนิบาชิได้นั่นเองซึ่งเราเนี่ยจะหยิบหัวของเจ้าตัวหุ่นไม้มาเพื่อต่อสู้กับเธอนะครับซึ่งเราจะใช้ไฟฉายในการทำให้เธอเนี่ยเกิดการสตันมึนงงก่อนเสร็จแล้วก็จะใช้หุ่นไม้ที่เป็นหัวเนี่ยเสียบเข้าไปที่หัวของเธอนะครับทำให้ตอนนี้เราก็จะได้พิธีกรรมเทียนเล่มสุดท้ายมานั่นเอง ซึ่งจากนั้นเราก็จะหยิบกุญแจเทียนมาครับแล้วก็ไปเริ่มตรงบริเวณแท่นพิธีที่อยู่ตรงบริเวณดาดฟ้าครับจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เราปักเทียนไปครบทั้ง3อันครับพิธีกรรมก็จะเริ่มทำงานครับจากนั้นกระจกศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อว่ายาทาโนะคากามินะครับได้ปรากฏออกมาครับและนั่นคือกระจกศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถต่อกรกับฮานาโกะได้ครับซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะมีอุปกรณ์ที่สามารถต่อสู้กับฮานาโกะได้พร้อมเรียบร้อยแล้วเราได้หยิบมันมาแล้วก็ไปพูดคุยกับยูเมะครับที่ร้องขอร้องให้เราเนี่ยลงไปที่ทางใต้ดินเพื่อช่วยเหลือเอริที่อยู่ทางใต้ดินนะครับหลังจากที่เราเดินตามยูเมะมาจนกระทั่งถึงทางใต้ดินเนี่ยดูเหมือนเธอจะบอกว่าให้เราเนี่ยเข้าไปจัดการกับเจ้าผีฮานาโกะด้วยตัวคนเดียวครับซึ่งก็จะเป็นฉากจบด้วยกันอยู่3แบบครับซึ่งจริงๆแล้วความเป็นจริงก็คือยูเมะเนี่ยก็เหมือนจะหมั่นไส้เราด้วยนะครับแล้วก็เอริด้วยทำให้ดูเหมือนว่าต้องการที่จะให้พวกเราเนี่ยไปต่อสู้แล้วก็จัดการกับฮานาโกะแล้วก็เอรินั่นเองนะครับในฉากจบแรกคือเราสามารถจัดการกับผีฮานาโกะได้สำเร็จครับแต่เราไม่สามารถเข้าไปในนิมิตเพื่อช่วยเหลือเอริได้ครับเราจะมาพบเอริที่บอกว่ายูเมะเนี่ยไม่ได้คิดจะตามหาเราตั้งแต่แรกด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งยูเมะเนี่ยเหมือนจะเกลียดพวกเราทั้งสองคนนะครับยูเมะต้องการปล่อยพวกเราเนี่ยฆ่ากันเองครับและหลังจากนั้นเนี่ยยูเมะก็อยากจะให้เอริแล้วก็ตัวเราเนี่ยถูกกลืนกินเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นเอริก็จะถูกฮานาโกะกลืนกินเข้าไปนะครับแล้วก็จะออกไล่ล่าเราครับเราใช้ไฟฉายในการสาดส่องผีฮานาโกะนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต่อสู้จนสามารถเอาชนะเธอได้ครับในฉากจบเนี่ยเราสามารถกำจัดผีฮานาโกะได้สำเร็จครับเสร็จแล้วมันก็จะหมดสติไป เราจะฟื้นขึ้นมานะครับแล้วก็เหมือนกับว่าจะอยู่ที่ห้องโรงพยาบาลของโรงเรียนครับและพ่อแม่ก็มาอยู่กับเราด้วยนะครับในขณะที่ยูเมะก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็รอดตายครับในขณะที่เอริเนี่ยหายตัวไปครับเพราะว่าเหมือนเธอจะถูกฮานาโกะกลืนกินเข้าไปแล้วก็ไม่สามารถกลับมาที่โรงเรียนได้อีกแล้วครับหลังจากนั้นเรื่องเล่าของฮานาโกะก็ยังคงเป็นเรื่องที่ไม่มีใครเชื่อนะครับแต่ยังคงเป็นตำนานต่อไปในขณะที่ตัวเราเนี่ยสามารถจำเหตุการณ์ได้ทุกอย่างครับแต่ว่ายูเมะเนี่ยไม่สามารถจำเหตุการณ์อะไรได้เลยครับและดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้ด้วยครับเวลาผ่านไปหลายเดือนครับเอริก็ยังคงหายตัวไปครับแล้วก็ คนในครอบครัวก็ล้มเลิกที่จะตามหาเธอแล้วนะครับจากนั้นตำนานผีฮานาโกะยังคงดำเนินต่อไปครับ ในฉากจบแบบที่2นะครับนั่นคือเราสามารถกำจัดผีฮานาโกะแล้วก็ใช้ยันเข้าไปในนิมิตได้สำเร็จครับหลังจากที่เราต่อสู้กับฮานาโกะได้สำเร็จแล้วเนี่ยเราจะเคาะประตูห้องน้ำแล้วครับแล้วก็จะเดินทางมาที่ห้องหมายเลข 3/2 ครับและเด็กนักเรียนก็จะปรากฏตัวมาเราก็จะทำการ รักษาบาดแผลให้กับเธอนะครับโดยใช้ผ้าพันแผลเสร็จแล้วเราจะได้ยันของฮานาโกะมาครับเพื่อปลดปล่อยเอริครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้พบกับฉากจบอีกหนึ่งแบบครับที่จะเป็นนิมิตที่จะเข้าไปในตรงบริเวณบ่อน้ำใหญ่นะครับที่เอริกำลังยืนอยู่ด้วยในฉากนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเอริเนี่ยจะเลือกให้เราเนี่ยมาพาเธอกลับไปที่โลกปัจจุบันครับหลังจากที่ตัวเรายูเมะแล้วก็เอรินะครับได้ตื่นขึ้นมาครับก็เลยรีบหนีออกมาจากโรงเรียนครับแต่ดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะจำเหตุการณ์อะไรไม่ได้เลยครับเกี่ยวกับฮานาโกะแต่ที่สำคัญคือเรื่องราวข่าวลือฮานาโกะก็ยังคงมีอยู่ครับแต่ว่ายูเมะกับเอริเนี่ยเหมือนจะจำอะไรบางอย่างได้ครับคล้ายคลับคาว่าเหมือนผีฮานาโกะกำลังไล่ล่าเธออยู่นะครับหลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้เข้ามาเรียนเป็นเวลาหลายสัปดาห์ครับซึ่งพวกเธอเนี่ยก็คิดว่าคำสาปคงจะหมดไปแล้วครับหลังจากนั้นเนี่ยพวกเธอเข้ามาเรียนกันทั้ง3คนครับคุณครูได้มาแนะนำเด็กนักเรียนใหม่ที่เข้าเรียนวันแรกครับแล้วก็ได้แนะนำตัวว่าเธอคือฮานาโกะครับซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยทั้ง3คนก็มองหน้ากันนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จ้องไปที่ฮานาโกะเด็กใหม่คนนั้นแล้วฮานาโกะก็พูดเบาๆว่าพวกเธอไม่มีทางหนีไปไหนได้หรอกนะ นั่นคือฉากจบแบบที่2ครับ ในฉากจบแบบที่3คือเราจะกลายเป็นฮานาโกะครับในฉากนี้เราจะใช้ยันในการเข้าไปนิมิตแบบเดิมครับแต่เราเลือกที่จะกระโดดลงบ่อครับแล้วก็จะกลายเป็นฮานาโกะซะเองครับในฉากจบนี้เราจะจมดิ่งเข้าไปสู่ตัวฮานาโกะครับแล้วก็ได้รับพลังที่แข็งแกร่งออกมาเราจะใช้พลังตัวนี้นะครับในการที่จะ ดูแลโรงเรียนแห่งนี้นะครับ โดยที่จะทำการหลอกล่อให้คนที่พยายามที่จะใช้พฤติกรรมล่าท้าผีฮานาโกะนะครับ มาเป็นเหยื่อนั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องการเลือดแล้วก็ต้องการที่จะสังหารคนมากขึ้นเรื่อยๆครับ เราจะจำไม่ได้ว่าใครเป็นใครต่อไปครับจำไม่ได้แม้กระทั่งเพื่อนพ่อแม่ทุกคนนะครับ จนกลายเป็นเหมือนกับผีฮานาโกะอย่างเต็มตัวครับ แล้วก็จะไล่สังหารทุกคนที่เข้ามาล่าท้าผีในเหตุการณ์ของตำนานฮานาโกะนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นในส่วนของการสรุปเนื้อเรื่องของเกมฮานาโกะนะครับเพื่อนๆยังไงฝากเพื่อนกดไลค์ฝากคุยตามด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ